นับตั้งแต่สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด กระทรวงพาณิชย์โดยกรมการค้าภายใน ได้ริเริ่มโครงการร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ เพื่อคืนความสุขทุกจานให้ประชาชน หรือร้านอาหารหนูนิดพาชิม โดยส่งเสริมร้านอาหารที่มีลักษณะ ถูกสะอาด ดี อร่อย ให้จำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในราคาจานชามละไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท เพื่อเป็นทางเลือกให้ประชาชนในการลดภาระค่าครองชีพ รวมทั้งเป็นกลไกชี้นำราคาอาหารปรุงสำเร็จในตลาดทั่วไป ไม่ให้ปรับราคาสูงขึ้น โดยร้านอาหารที่จะเข้าร่วมโครงการนี้ต้องเป็นผู้ประกอบการธุรกิจจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จประเภทอาหารจานเดียว หรืออาหารปรุงสำเร็จในเมนูหลัก เช่น อาหารตามสั่ง ข้าวราดแกง ข้าวมันไก่ ข้าวหมูแดง ขนมจีน ก๋วยเตี๋ยว โดยราคาจำหน่ายไม่เกิน ยี่สิบห้าถึงสามสิบห้า บาท ต่อจาน ต่อชาม ต่อถุง ต่อห่อ หรือต่อกล่อง และมีสถานที่จำหน่ายที่มีที่ตั้งชัดเจน สะอาด และถูกสุขลักษณะ และต้องมีการปิดป้ายราคาจำหน่ายที่ชัดเจน ซึ่งร้านอาหารที่เข้าร่วมจะได้รับการประชาสัมพันธ์ร้านผ่านช่องทางต่างๆ เช่น เว็บไซต์ แอปพลิเคชัน ไลน์ แทนของถูก วัสดุประชาสัมพันธ์ร้านหนูนิดพาชิม ได้แก่ ป้ายสัญลักษณ์หนูนิด ผ้ากันเปื้อนพร้อมหมวก ป้ายไวนิล ถุงพลาสติกหูหิ้ว บัตรสมาชิกร้านหนูนิด โครงการร้านหนูนิดพาชิม ได้รับความสนใจจากผู้ประกอบการร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จ จากทั้งในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ขยายไปยังจังหวัดใหญ่ๆในแต่ละภูมิภาค จนครบ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วไทย จากที่ตั้งเป้าหมายร้านหนูนิดพาชิมทั่วประเทศไว้ หนึ่งหมื่น ร้าน ณ วันนี้เกือบ สอง ปีนับตั้งแต่เริ่มโครงการ ได้มีร้านอาหารปรุงสำเร็จเข้าร่วมโครงการทั่วประเทศรวม หนึ่งหมื่นหกร้อยแปดสิบเอ็ด ราย ในเขตกรุงเทพมหานคร สามพันหกร้อยเก้าสิบแปด ราย และในส่วนภูมิภาค หกพันเก้าร้อยแปดสิบสาม ราย ช่วยลดภาระค่าครองชีพให้แก่ประชาชน ในการซื้ออาหารปรุงสำเร็จได้ร้อยละ สิบถึงสามสิบห้า ของค่าใช้จ่ายในการซื้ออาหารต่อวัน หรือประมาณวันละ เก้าจุดหนึ่งสาม ล้านบาท คิดเป็นมูลค่ากว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบหกจุดศูนย์เก้า ล้านบาท ในการดำเนินโครงการร้านหนูนิดพาชิม กรมการค้าภายใน ได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากหน่วยงานต่างๆมาโดยตลอด อาทิ กรุงเทพมหานคร สภาหอการค้าแห่งประเทศไทย หอการค้าจังหวัดต่างๆ ในการร่วมจัดหาคัดเลือกร้านจำหน่ายอาหารเข้าร่วมโครงการ กรมธุรกิจพลังงาน โดยโครงการบรรเทาผลกระทบจากการปรับราคาก๊าซหุงต้ม โดยร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการจะได้รับสิทธิประโยชน์ในการซื้อก๊าซในราคา สิบแปดจุดหนึ่งสาม บาทต่อกิโลกรัม จำนวนไม่เกินเดือนละ สิบ ถัง ขนาด สิบห้า กิโลกรัม ธนาคารออมสินในการสนับสนุนสินเชื่อเพื่อเป็นเงินทุน ทุนหมุนเวียนในการประกอบธุรกิจ ห้างค้าปลีกค้าส่งทั้งในส่วนกลางและภูมิภาค ในการเชื่อมโยงวัตถุดิบคุณภาพดีราคาถูก เพื่อช่วยลดต้นทุน กรมการค้าภายในยังคงดำเนินการอย่างต่อเนื่อง เพื่อสร้างแรงจูงใจให้ร้านอาหารที่เข้าร่วมโครงการ ให้มีการพัฒนามาตรฐานคุณภาพให้สูงขึ้น รวมทั้งมีความตั้งใจที่จะเพิ่มร้านหนูณิชในห้างค้าปลีกค้าส่งสมัยใหม่ เช่น เทสโก้ โลตัส บิ๊กซี และศูนย์อาหารในห้างท้องถิ่นในจังหวัดต่างๆ และยังจะได้ขยายเพิ่มร้านจำหน่ายอาหารปรุงสำเร็จในโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆ เพื่อเป็นทางเลือกที่เพิ่มขึ้นสำหรับประชาชนให้สามารถซื้ออาหารปรุงสำเร็จคุณภาพดีในราคาถูกต่อไป
เศรษฐกิจเพื่อชีวิตคนไทย พาณิชย์ก้าวไกลประเทศไทยก้าวหน้า